สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมจะเอาพระสมเด็จวัดเกษไชโยนะครับ มาให้ชมกัน องค์นี้เป็นพิมพ์7ชั้นนะครับ เนื้อจะออกละเอียดละเอียดหน่อยนะครับ เดี๋ยวผมจะส่องกล้องให้ดูนะครับ ไม่รู้เพื่อนๆจะเห็นกันไหมนะครับ ใต้ฐานพระนะครับ จะมีเหมือนเส้น ใต้กรอบนะครับ เดี๋ยวผมจะส่องให้ดู ไม่รู้จะเห็นไหม เนี่ยครับ สังเกต ใต้ฐานเนี่ยครับ จะมีเหมือนเส้นครับ ข้างใต้ฐานพระนะครับ ตะแคงดูนิดนึงครับ กล้องไม่ค่อยโฟนะครับ เนี่ยใต้ เนี่ยครับ จะมีเหมือนเส้นเล็กๆ แล้วขอบนี่นะครับ ขอบ เหมือน ปลายธงสะบัดนะครับ จะขึ้นไปลักษณะนี้ขึ้นไป เหมือนชายธงนะครับ เนี่ยเป็นชายธงสะบัดไปนะครับ ไม่ทราบเพื่อนๆเห็นกันไหม ผมลงกล้องให้ดูนะครับ พระเกศนะครับ พระเกศองค์นี้ ก็จะเลี้ยวขึ้นไปแล้วก็สะบัดปลายนิดนึงนะครับ ผมจะลองส่องให้ดู <laughs> ไม่รู้จะเห็นไหมนะครับ ปลายมันจะสะบัด นิดนึง แขนพระก็จะ เลี้ยวลงมานะครับ ขอบพระส่วนมากจะมนนะครับ วัดเกศไชโย เดี๋ยวผมจะหยิบขอบให้ดูครับ เหมือนเขาฝนนะครับ เนี่ยตามนี้จะมนครับ น่าจะ ช่างเขาแต่งนะครับผม แต่งตามขอบเนี่ยครับ สังเกตนะครับจะมนมน ดูด้านหลังกันนะครับ ด้านหลังเราจะเห็นคราบ คล้ายๆคราบน้ำนะครับ บางตำราก็ว่าเป็นน้ำว่านนะครับ ที่ผสมลงไปนะครับ อยู่ในองค์พระเนื้อพระจะละเอียดนะครับ เห็นคราบไหมครับ คราบเป็นคราบน้ำเหลืองๆน้ำว่านความเก่าอะครับ ใต้ซุ้มนี่เห็นไหมครับ มีเส้น เล็กๆอยู่ข้างใต้ฐานนี่ครับ ถ้าส่องกล้องจะเห็นชัดนะครับ ฐานชั้นสุดท้ายครับ วิ่งมาจะหลดซุ้มเลยครับ วิ่งมาจะหลดนี่เลยนะครับ ตรงนี้ก็มีเหมือนติ่งเนื้อนะครับ น่าจะเกิดจากบล็อกพิมพ์นะครับ โผล่มาก้อนหนึ่งนะครับเนี่ยครับ เนื้อจะละเอียดนะครับ วัดเกตชัยโย ถ้าเพื่อนๆมีสวยๆก็เอามาโชว์กันได้นะครับ วันนี้ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ